แผนรายได้นะครับ แผนรายได้ของ Fingo นะครับ มี 3 ตำแหน่งทางธุรกิจด้วยกัน อันแรกนะครับ Preferred นะครับ Shopper นะครับนะ PS นะครับ PS นะครับก็คือ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราทำการสมัครนะครับ โดยซื้อสินค้า 1,599 บาทนั่นเองนะครับ ได้ตำแหน่งเป็น PS นะครับ ถ้าเราเป็น PS แบบนี้นะครับ แล้วบังเอิญว่าเราไปแนะนำ เขาสมัครนะครับ แล้วคนคนนั้นเนี่ยนะฮะเขามานะครับเขามาสมัครต่อลิงก์ของเราเนี่ยนะครับ โดยที่เขาไม่ได้อัปเกรด หรือว่าไม่ได้ซื้อเหมือนเราเนี่ย 1,599 เนี่ยนะครับ ไม่ได้อัปเกรดสมาชิกเป็น PS เหมือนเราเนี่ยนะครับ เพราะเขาก็จะเป็น shopper ก็คือคนที่แบบเข้ามาซื้อของทั่วๆไปนะครับ ซื้อของทั่วๆไปนะครับ เราก็จะได้รับ cashback นะครับ 10% จากการที่เขาซื้อสินค้านั้น นะครับ อันนี้คือรายได้ที่เราอันแรกนะครับที่เราจะได้นะครับ กรณีที่เราขึ้นเป็น PS นะครับ หรือว่าสมัครเป็น สมาชิก 1,599 นะครับ อย่างที่2นะครับ ถ้าเราไปแนะนำนะครับ PS เหมือนกันนะครับ ก็คือเขาก็สมัครเหมือนเรานี่แหละนะครับ 1,599 ได้สินค้า 1 ชิ้นนะครับ เราก็จะได้รับนะครับ 375 บาทนะครับ 375 บาทนะครับนะฮะ ทีนี้ครับ ถ้า PS ตัวนี้นะครับ PS ที่เราแนะนำมาเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับ เป็น PS อีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถรับรายได้ได้แล้วนะครับ เราจะได้แค่คนที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับ นะฮะกรณีที่เรามีตำแหน่งเป็น PS นะครับ Preferred Shopper นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งที่ 2 ชื่อว่า AM นะครับ AM เนี่ยเราต้องแนะนำตรงนะครับ 10 คนนะครับ 10 คนต้องเป็น PS นะครับนะฮะต้องเป็น PS แล้วนะครับ 10 คนนะครับ และตั้งแต่ชั้นที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยต้องมีทั้งหมด 19 PS นะครับ รวมทั้งหมดเลยก็จะเป็น 30 PS นะครับ รวมตัวเราด้วยนะครับ มี 10 อันนี้ 19 เป็น 29 รวมเราเป็น 30 นะครับ ครบ 3 คุณสมบัตินี้ก็ขึ้นเป็น AM เลยนะครับนี่ฮะ Affiliate Marketer นะครับ Affiliate Marketer นะครับ ก็คือ AM ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ AM จะได้อะไรบ้างนะครับ AM ครับ ถ้า AM ไปแนะนำ PS นะครับ แนะนำ PS ได้นะครับ เราจะได้ 750 เห็นไหมครับ ได้ 2 เท่าเลยนะครับ ทีแรกเนี่ย ถ้าเราเป็น PS อยู่เราจะได้แค่ 375 ใช่ไหมครับ พอเราขึ้นเป็น AM ปุ๊บ เราแนะนำ PS นะครับ เราจะได้เป็น 750 เลยทีเดียวนะครับ 2 เท่าเลยนะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า PS นะครับ ที่เราแนะนำมาเนี่ยเขาไปแนะนำต่อ นะครับ เป็น PS อีกนะครับ อีกกี่ PS ก็ตามนะครับ เราก็จะได้อีก 375 นะครับ เห็นไหมฮะ ได้ 375 นะครับ ตัว PS คนนี้เขาไปแนะนำ PS เหมือนกันเขาก็ได้ 375 ใช่ไหมครับ ส่วนเราเองนะครับ เราก็ได้ 375 เช่นเดียวกันนะครับ เราอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ได้ 375 อีกแบบนี้นะครับ Infinity นะครับ ยาวลงไปเลยนะครับ ใครจะแนะนำใครก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ เราก็รับ 175 เลยนะครับ นี่คือรายได้ของ AM นะครับ ทีนี้เราไปดูต่อครับ ถ้าสมมุติว่า สมาชิกใต้สายงานหรือว่าคนที่เราแนะนำเนี่ยนะครับ เขาขึ้น AM แล้วตำแหน่งเหมือนกับเราเลยนะครับ พอตำแหน่งเหมือนกับเราปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขามีการไปสปอนเซอร์หรือแนะนำคนที่เป็น PS ได้ใต้สายงานเขาทั้งหมดนะครับ เราจะได้รับรหัสละ 75 บาทนะครับ 75 บาทนะครับ ก็ระดับว่าเขาขึ้นเป็น AM แล้วเนี่ยแสดงว่าทีมงานเขาก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับนะฮะ ครับก็อย่างน้อยก็ 30 นะครับ ถึงขึ้นเป็น AM ได้นะครับ เราก็จะได้รับ 75 บาทนะครับ ต่อรหัสที่อยู่ใต้สายงานเขานะครับ แบบนี้นะครับ